สวัสดีครับผม MR.B ในวิดีโอนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูงูกันนะครับพูดถึงเรื่องงูแล้วนะครับหลายคนเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่างูนั้นเป็นหนึ่งในสัตว์ที่โหดร้ายที่สุดและดุร้ายเป็นอย่างมากและเพียงแค่ได้ยินชื่อของมันเนี่ยทำให้หลายๆคนนั้นถึงกับขนลุกขนพองกันเลยทีเดียวแม้งูนั้นจะมีสายพันธุ์ที่ไม่มีพิษหรือมีพิษก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าขึ้นชื่อว่างูแล้วมันก็น่ากลัวอยู่ดีโดยเฉพาะเจ้างูที่ผมกำลังจะกล่าวถึงต่อไปนี้นะครับมันเป็นงูสิบสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอสรพิษเพชฌฆาตที่โหดร้ายที่สุดในโลก ว่าแล้วเราไปเริ่มจากอันดับที่สิบก่อนเลยแล้วกันนะครับอันดับที่สิบงูไวเปอร์งูไวเปอร์เป็นงูที่มีพิษพบได้ทั่วพื้นที่ทั่วโลกนะครับเว้นแต่ในออสเตรเลียไอร์แลนด์มาดากัสการ์และฮาวายเหล่าบรรดางูไวเปอร์นั้นนะครับสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและพวกมันนั้นออกหากินในเวลากลางคืนโดยเฉพาะในช่วงเวลาฝนตกเนี่ยมันจะเลื้อยออกมาได้เร็วมากและสิ่งที่พิเศษที่สุดของงูชนิดนี้นั้นก็คือพวกมันมีพิษที่สามารถก่อให้เกิดอันตรายต่างๆได้โดยเริ่มจากอาการปวดบริเวณที่ถูกมันกัดตามมาด้วยอาการปวดบวมในทันทีและส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพบว่าเหยื่อที่ถูกงูชนิดนี้กัดนะครับจะมีเลือดออกโดยเฉพาะทางเหงือกและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือความดันโลหิตลดลงและอัตราการเต้นของหัวใจไม่ทำงานซึ่งนำไปสู่ความตายในที่สุด อันดับที่เก้างูเดสแอคเดอร์งูเดสแอคเดอร์นะครับสามารถพบพวกมันได้ที่ประเทศออสเตรเลียและนิวกินีพวกมันมีลักษณะคล้ายกับงูไวเปอร์ด้วยลักษณะร่างกายอันสั้นป้อมของพวกมันและมันมีหัวเป็นรูปสามเหลี่ยมและมีเกล็ดขนาดเล็กและมันเป็นงูที่ล่างูและกินงูด้วยกันเป็นอาหารนะครับและในการกัดของงูชนิดนี้แต่ละครั้งนั้นมันสามารถปล่อยพิษออกมาถึง สี่สิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมเลยทีเดียวซึ่งประกอบไปด้วยสารพิษร้ายแรงสู ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม และพวกมันนั้นเป็นที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก เพราะพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทจะทำให้เหยื่อไม่สามารถขยับร่างกายได้ และอาจจะเสียชีวิตภายใน หก ชั่วโมง หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับ เนื่องจากระบบการหายใจล้มเหลวโดยเหยื่อจะแสดงอาการจากพิษงูหลังถูกกัดภายใน ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ชั่วโมง ทั้งนี้งูชนิดนี้นะครับ นับเป็นงูที่มีความเร็วในการฉกกัดที่สูงที่สุดในโลก โดยสามารถฉกครั้งที่สองได้ในเวลาแค่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม วินาทีเท่านั้นนะครับ อันดับที่แปด งูไทปัน งูไทปันนั้นสามารถพบได้ในออสเตรเลียพวกมันมีพิษที่รุนแรงพอที่จะสังหารหนูตะเภาได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ตัวเลยทีเดียว โดยพิษของมันจะเข้าไปบล็อกหลอดเลือดแดงหรือเส้นเลือดของเหยื่อทำให้หัวใจล้มเหลวในทันที ทั้งนี้มีรายงานว่าก่อนที่จะมีการผลิตเซรุ่มแก้พิษงูชนิดนี้นะครับ ไม่มีเหยื่อรายใดที่ถูกงูไทปันกัดแล้วมีชีวิตรอดได้ โดยผู้ที่ถูกกัดนั้นสามารถเสียชีวิตได้ภายในหนึ่งชั่วโมง อันดับที่เจ็ด งูเสือ งูเสือเป็นงูที่มีพิษมักจะพบได้ในทางตอนใต้ของออสเตรเลียนะครับ รวมไปถึงหมู่เกาะชายฝั่งทะเล แม้ว่าพวกมันจะมีสีสันค่อนข้างจะสวยงาม แต่พิษของมันเนี่ยคงทำให้เราอยากจะรีบถอยห่างมันออกไปไกลๆ เพราะพิษของงูเสือนั้นสามารถทำให้ผู้ที่ถูกกัดเสียชีวิตได้ภายใน สามสิบ นาที แม้ว่าคนส่วนใหญ่ที่ถูกกัดจะสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง หก ชั่วโมงก็ตามเหยื่อที่ถูกงูเสือกัดนั้นนะครับ จะมีอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อันดับที่หก งูแบล็กแมมบ้า งูแบล็กแมมบ้าเป็นชื่องูอสรพิษซึ่งเป็นที่น่าหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่งในแอฟริกา พวกมันมีลำตัวเฉลี่ยกว่า สองจุดห้า ถึง สามจุดสอง เมตร และบางครั้งพวกมันอาจจะเติบโตได้ถึง สี่จุดสี่ห้า ถึง ห้า เมตรกันเลยและความน่ากลัวอีกอย่างของมันก็คือ มันเป็นงูที่เลื้อยเร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วกว่า สี่จุดสาม เมตรต่อวินาที นอกจากนั้นพวกมันยังมีพิษที่ร้ายแรงติดอันดับโลกอีกด้วย งูแบล็กแมมบ้าจะมีการโจมตีได้มากถึง สิบสอง ครั้งนะครับ พิษของมันจากการกัดเพียงครั้งเดียว สามารถดับลมหายใจของผู้ใหญ่ได้แบบสบายสบาย ด้วยพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทที่ออกฤทธิ์เร็วมากและในการกัดแต่ละครั้งนั้นอาจจะปล่อยพิษออกมาได้ถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมโดยเฉลี่ยนะครับ หรืออาจจะมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมด้วยซ้ำนะครับ สำหรับงูชนิดนี้ก็ถือว่าน่ากลัวมากๆ อันดับที่ห้า งูเห่าฟิลิปปินส์ งูเห่าฟิลิปปินส์เป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในบรรดางูเห่าด้วยกันนะครับ สามารถพบพวกมันได้ทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์นะครับถ้าคุณถูกงูชนิดนี้เล่นงานเข้านะครับ รับรองว่าคุณต้องแย่แน่ๆ เพราะพิษของมันนั้นจะส่งผลต่อระบบประสาท และจะส่งผลต่ออัตราการเต้นของหัวใจ การทำงานของระบบทางเดินหายใจ เหยื่อที่ถูกงูเห่าฟิลิปปินส์กัดนะครับอาจจะประสบภาวะระบบทางเดินหายใจเป็นอัมพาตและเสียชีวิตได้ภายใน สามสิบ นาทีเลยทีเดียวนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวหวาดกลัวเป็นอย่างมากเลยทีเดียว อันดับที่สี่งูทับสมิงคางูทับสมิงคาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่างูมาลายันพวกมันเป็นงูสายพันธุ์สังหารที่พบได้ทั่วไปในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับความโหดร้ายของมันเนี่ยสำหรับผู้ที่ถูกงูทับสมิงคากัดนะครับจะมีโอกาสเสียชีวิตได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม้จะได้รับเซรุ่มแก้พิษแล้วก็ตามงูทับสมิงคานะครับเป็นงูล่างูและกินงูอื่นเป็นอาหารนะครับโดยพวกมันจะออกหากินในเวลากลางคืนและจะดุร้ายมากขึ้นเมื่ออยู่ในที่มืดๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับงูทับสมิงคาเนี่ยเป็นงูที่ค่อนข้างจะขี้อายและพวกมันจะพยายามหลบซ่อนตัวของมันมากกว่าจะออกมาจู่โจมเหยื่อตรงๆนะครับและพิษของมันเนี่ยจะส่งผลต่อระบบประสาทและมีความร้ายแรงมากกว่าพิษของงูเห่าถึงสิบหกเท่าเลยทีเดียว อันดับที่สามงูสีน้ำตาลตะวันออกงูสีน้ำตาลตะวันออกนะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Eastern Brown Snakes นะครับพวกมันเนี่ยเป็นหนึ่งในงูพิษที่มีพิษร้ายแรงติดอันดับโลกเลยนะครับและพวกมันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างว่องไวปราดเปรียวมีนิสัยที่ดุร้ายและมักจะชอบไล่ล่าตามเหยื่องูสีน้ำตาลตะวันออกมีอายุน้อยก็สามารถฆ่าคนได้นะครับพิษของมันเนี่ยมีผลต่อระบบประสาทและมีผลต่อการแข็งตัวของโลหิตงูชนิดนี้สามารถพบได้ที่ออสเตรเลียนะครับ อันดับที่สองงูไทปันโพนทะเลงูไทปันโพนทะเลนะครับมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศออสเตรเลียอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นถิ่นกำเนิดของงูพิษจำนวนมากเลยก็ว่าได้โดยงูไทปันโพนทะเลสีดำลำตัวสีแทนดำนี้นะครับมันจะถูกจัดให้เป็นเพชฌฆาตที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในบรรดางูที่อยู่บนบกด้วยกันโดยพิษของมันนั้นสามารถปล่อยออกมาจากการกัดเพียงแค่หนึ่งครั้งมีปริมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบมิลลิกรัมซึ่งจะมากพอที่จะฆ่าชีวิตมนุษย์ได้ถึงหนึ่งร้อยคนหรือประชากรหนูมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ตัวเลยทีเดียวสำหรับลักษณะของงูตระกูลไทปันนี้นะครับจะพบว่ามีลำตัวยาวประมาณ สองถึงสาม เมตรและพวกมันชอบอาศัยอยู่ตามซอกหินในทะเลทรายของประเทศออสเตรเลียนะครับส่วนต้นกำเนิดของงูไทปันนั้นมาจากหมู่เกาะไทปันแถบเอเชียและอินโดนีเซียซึ่งเป็นชื่อเรียกของกลุ่มหมู่เกาะต่างๆในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งก็รวมออสเตรเลียเข้าด้วยกันนะครับทั้งนี้งูไทปันมีการแพร่พันธุ์อย่างกว้างขวางในประเทศออสเตรเลียเนื่องจากสภาพภูมิอากาศและแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์ในช่วงฤดูร้อนนะครับโดยงูเพศเมียเนี่ยจะวางไข่ราว สิบถึงสิบห้า ฟองและใช้เวลาฟักตัวอยู่ที่ หก สัปดาห์นะครับ อันดับที่หนึ่ง งูทะเล งูทะเลนั้นนับว่าเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงมากที่สุดในโลกนะครับ โดยพิษของงูทะเลนั้นเพียงไม่กี่มิลลิกรัมเนี่ยก็มีฤทธิ์มากพอที่จะสังหารมนุษย์ได้ถึงหนึ่งร้อยคนแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยงูทะเลนั้นมีการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะเชื่องช้า โดยชาวประมงนั้นมักจะตกเป็นเหยื่อที่ถูกงูกัดมากที่สุดนะครับ เนื่องจากมักจะพบงูสายพันธุ์นี้ติดขึ้นมากับอวนหาปลาในมหาสมุทร และงูทะเลนั้นสามารถพบได้ทั่วน่านน้ำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทางตอนเหนือของออสเตรเลียนะครับ สำหรับพิษของงูทะเลนั้นนะครับ ก็มีความรุนแรงต่างกันออกไป ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของงูทะเลด้วยนะครับ และงูทะเลบางชนิดเนี่ยก็มีพิษร้ายแรงมาก ผมเชื่อว่าถ้าขึ้นชื่อว่างูแล้วนะครับ มีพิษหรือไม่มีพิษเนี่ยก็คงไม่มีใครที่จะกล้าเข้าใกล้มันแล้วแหละก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับงูที่มีพิษร้ายแรงและน่ากลัวที่สุดในโลก คิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจาก MR.B สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ